ปรบมือให้นางรำหน่อยครับ
นางรำหรือยายรำ
ก้าวหน้าก้าวหน้า รอบนี้เป็นรอบไหว้ครู ตะถึงทักถึงทักก็มาสุขใจในเรื่องลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย มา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 เพราะเพลงกันรำไรรำเฮฮาน้ำยามาสุขสนุกกันแม่เย้ายุที่อารมณ์ ที่ข่าวตาประสุขสมงามสมสุขสนุกยิ่งลมอยู่กันโอทบรวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขีรื่นรมเฮ้ตะเฮ้ตะเฮ้ตะก็มาสุขใจใน ลมรักชิดชมอารมณ์สุข
พยายามใช้เอวหน่อยนางรำพยายามใช้เอว
ที่ข่าวตาประสบสมงามสมสุขสนุกที่ลมอยู่กันโอทบรวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีรื่นรม เฮ้ตะเฮ้ตะ
รักใครชอบใครจับจองกันไว้
เฮ้ตะเฮ้ตะเฮ้ตะ ใจ รักชิดชมอารมณ์สุข เก็บภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว เอาไว้คนที่บ้านดู หมดรอบ
มีตื้ออีกมีตื้ออีก
ทั้งหมด 12 คนนะสุภาพบุรุษ 12 คนเตรียมตัวพร้อมทั้งหมดนะครับ มีแล้วนี่ซ้อมมาครับซ้อมมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นางรำนั่งก่อนนะครับยังใจเย็น ให้นางรำนั่งก่อน ให้นางรำนั่งก่อนนะครับ เอาอย่างนี้เลย จองเลยครับ ใช้พวงมาลัยจองเลยนะจอง ใครคู่ใครคู่มันนะ คู่ใครคู่มันนะ คู่ใครคู่มันยืนอยู่หน้านางรำเลยครับรอบต่อไปจะเปิดแล้ว รำวง เอ้าใครที่ครับ คู่ใครคู่มันนะครับจองเลยครับมายืนหน้านางรำนะครับ ยืนจองยืน
ประกาศพวงมาลัยหมดแล้วครับนางรำกรุณาถอดออกเอาไปเวียนเทียนครับ เวียนเทียนได้ครับเพื่อหาเงินทำบุญ
อยู่หน้านางรำเลยนะครับนางรำนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน นางรำยังไม่มีคู่เลย ไม่เกี่ยวออกนะครับไม่เกี่ยวออกไม่เกี่ยวออก นอกจากคู่รำ ใครที่ซื้อพวงมาลัยมาก็รำสิครับใช้สิทธิ์ครับ ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ซื้อพวงมาลัย เสียงชาวเรือช่างเหลือจริงๆ หลอกผู้หญิงแล้วมาลิงหลอกเจ้า เสียงชาวเรือช่างเหลื จริง จริงแล้วมีไปได้ เกษตรมันมีที่ไหน ไม่ใช่ดูว่า อะไรชาชาชาเนี่ย งานคนไหนมายืนจองได้เลยครับ รักษาสิทธิ์ครับรักษาสิทธิ์ยืนจองเลยครับ ยืนจองเลย นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ ยืนจอง รักษาสิทธิ์ รักษาสิทธิ์ของคนที่
ฮัลโหล พร้อมแล้วจองไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวหาย
มาพร้อมนะ
พร้อมแล้วยืนไว้เลยพร้อมแล้วยืนไว้เลยแล้วเดี๋ยวนกหวีดจะเปิด
เฮ้เฮ้เฮ้ เที่ยวเทไปกลางทะเล เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้กันกลางเจ้านาเล่นเทกันกลาง กลางทะเลกลางทะเล เฮ้ น้อยในเรือหน้าเบื่อจริง ต่อไปเป็นจังหวะรุมบ้า เอาแล้วครับ ท่านที่ชอบเลยลำวงขอเชิญซื้อพวงมาลัยมาฟ้อนสาวงามได้นะครับและก็รักษาสิทธิ์ในการที่จะรำวงกับสาวงามในรอบ มาที่เราทั้งสอง ที่ทำนา น้องสาวงาม ลุงก็ไม่ทอด
จริงนะถึงสา
ขอบคุณสำหรับ เอาทำบุญลูกชอบ สามชอบ
เอาพวงมาลัยไปเวียนเทียนหน่อย
พวงมาลัย เอาสาวงามเชิญนะ
แม่ยกแม่ยกแม่ยก
รักษาสิทธิ์ด้วยนะครับรักษาสิทธิ์
แม่ยกเอาแล้วแม่ยก
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนรักษาสิทธิ์อยู่ตรงนี้ รักษาสิทธิ์นะ รักษาสิทธิ์และสาวงามลำวง คนอื่นจะมาแย่งเอา
รับทุกรอบเลยเหรอ มันจะเป็นลมนะ
ขอพวงมาลัยแล้วยืนรักษาสิทธิ์นะ รักษาสิทธิ์เดี๋ยวสิทธิ์หายนะ
ยืนเฝ้าไว้
เดี๋ยวสิทธิ์หายเดี๋ยวสิทธิ์หาย
นี่คนนี้ยังว่างอยู่คนนี้คนนี้คนนี้
เชิญนะเชิญ รักษาสิทธิ์รักษาสิทธิ์คนนี้มาแล้ว
นี่ วนไปวนไปวนไป เราเพียงผู้เดียวเย็นสายร่วมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ได้มาร่วมกัน นี้เราสอง เราสองที่ต้องสนใจ รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญมันไม่มี จากนี้จะลาก่อนนะต้องช้าคนนี้ รักน้อง ความจ้าเพิ่งได้ปราณี ก็ สักที เธอทีก่อนที่จะจากไป
จะได้เจอเฝ้าคิดถึงเธอใจทำเธอและอาวรณ์โอ้แม่ เอ๋ยสาวตางามเจ้าเอ๋ย โอ้แม่ งามให้เรา เศร้า ตัวพี่รักน้องใจ มองเจ้าผู้เดียวไม่แลเลี้ยวบ้าง ที่ก็ แม้เงาที่ก็ ลงเกียลง เกียลงสาวลงเกียลง เกียลงสาวลง เกียลงเราก็ไอ เอา กำลังชอบ พักเวลากำลังชอบ
ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อ ของ ลำวงลำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้น
ที่ขอฝากทั้งเขา ขอได้
อะไร ใจเย็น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 
รอบนี้ขอ
เออพวกเดียวกัน
รัฐศาสตร์ก่อนนะ
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน พวกเดียวกันพวกเดียวกันใจเย็นใจเย็น เอาเรานี้ต้องเหมาให้เขาก่อนเลย เอาเพลงมา
ขอกอช่วยเอาไอ้ทางไปก่อน
มาได้เบอร์เสียวมาเป็นใบเดียวของพี่มา
รักษามารยาทด้วยนะครับรอบนี้รอบเหมาของวรศาสตร์ ให้ ท่านที่ไม่ใช่ของความกรุณา ถึงแม้จะเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบเหมาของเขา ผมเชิญออกนะยังไม่ออก
แล้วดวงใจ เดี๋ยวนี้ ขอสงวนทีนะ
รอบนี้เป็นรอบเหมาของวรศาสตร์นะครับ
เอามารับอีกสักที
เอาหอเรียกตำรวจมาครับตำรวจครับ เอาเกิดเรื่องแล้วตำรวจ ตำรวจครับตำรวจ เกิดเรื่องแล้วครับ
เอาไปลำกันลำกันไป
พวกเดียวกันเนี่ยหมู่บ้านเดียวกันนะระวังนะ เนี่ย ทำให้เจ้าที่ตำรวจเขาต้องมา เพื่อน ขอกันหน่อยครับข
เฮ้ยไอ้นี่ตำรวจหรือยามวะเนี่ย
อกันหน่อยครับขอกันหน่อยขอกันหน่อย ขอกันหน่อยขอกันหน่อยขอกันหน่อย
จับไปเลยจ่าตุ้ม
ขอกันหน่อยครับ
จ่าตุ้มจับไปเลยจับมัน
จ่าตุ้มมาดูแลครับ บ้านเราคือสมัครสมานสามัคคีนะไม่ว่าบ้านไหนทางไหนนะ รอบต่อไปสามชาติดีกว่าครับขอบพระคุณครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศของงานวัด งานวัดจะมีอย่างนี้นะในเรื่องสมมตินะสมมติ จริง
งานวัดจริงๆเนี่ยมักจะมีเรื่อง
ถึงที่เราเล่าท้าจริงๆ
โลกนี้ไม่มีพระใจไปแน่นอน ยิ่งนักไปนอนเพื่อรอทันทีก่อน ที่ขอมาทวนกันวน ตอนนี้
รอบนี้พี่แม็กเหมาคนเดียว
วายหมด ซับเบียร์ไปแล้วครับ วายหมดซับเบียร์แล้ว
ขอปล่อยตามความวา
ขอไปตามวา สนา พี่ไม่มีปริญญา ฝันตามองหน้าทำไม
เมียมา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  กอดกับคนจนหน้ามนเจ้าคนว่าไม่ กอดคนมีที่
ใจเอ็นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจ พี่ชาย
เมียมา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  ไปก็เต็มตัว เต็มตัวหัวก็ไม่มา
หน้าอายและเคยหน้า จะเป็นดารากลางแรง
รอบละ500
น้องเป็นสาวก่อนทำรังน้องเอ๋ยบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนยามวัยอ่อน ยามอ่อนอ่อนฝันหวานจะมีชายใดใครเอ่ยต้องการ เอ่ยต้องการไม้ปองเราได้แม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านภาษาของเอ๋ย ตั้งแต่มายังน้อย น้องที่จะคอย น้อง ใจ ที่เรารักใจ ข้าจะรำจากแก่กาย
เฮ้ย รอบละร้อยทำไมคนน้อยจัง รอบละ500เตรียมตัวควักได้เลยครับเตรียมตัวควักได้เลย
เอามาคืนด่วนในสภาพปกติ อายะ ไม่งาม เจ้าเอ๋ยเสียงทองว่าทางของเขานั้นเป็นยอดมวยเอ๋ยเอ๋ยเธอมาขอเบอร์โทรเจ้าชายเขาเอ๋ยบอกบอกกันให้วันนั้น โทรมา เธอโทรเพียงแต่ได้ยินเสียงคอสาย ก็อยากจะให้รอ แต่เบอร์นี้ก็ได้ยินเสียงใครบอกว่า เธอแล้วนั้นมีใครแอบเห็นมา หากไม่ขาดคำนะหัวใจของเธอ แรกเธอรอ
นางงามเขาบอกมาว่าหูจะตาดีแล้ว
ยินเสียงใครบอกมา ท่านกำลังเข้าสู่วงการรักษา หัวใจ องค์กระบวนการไหนตัวเอา รักษา ท่านกำลังเข้าสู่วงการรักษา หัวใจ สนุกสนาน สนุกสนาน เอาได้เลยนะเพื่อนเรา
ได้เงินกันหรือยัง
คุณจันยาชัยสกุลชัยนะครับ ชิ้นแรกคุณจันยาชัยผู้หญิงนะครับฝ่ายผู้หญิง คุณจันยา
ค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยวิศวะกับวรรณศาสตร์ต่อ
ขอบคุณนางรำทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณเพื่อนเพื่อนมากนะคะที่สละเวลาสละ กาย แรงใจ มาให้ร่วมสนุกสนาน ขอบคุณมากนะคะ รู้สึกจะให้ความร่วมมือกันทุก